ในปี 2025 นี้ Yamaha ได้เปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ที่สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาด 2 ล้อโดยเฉพาะในประเทศไทย นั่นคือ Yamaha GT 2025 ซึ่งถือเป็นโมเดลที่ผสมผสานความคล่องตัว การออกแบบล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองใหญ่ได้อย่างลงตัว ช่อง SaimRidar The จะพาคุณไปสำรวจรายละเอียดทั้งหมดของรถรุ่นนี้กัน การออกแบบภายนอกโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและล้ำยุค Yamaha GT 2025 มาในดีไซน์ใหม่ทั้งหมดที่เน้นความสปอร์ตและล้ำยุค ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมชุดไฟหน้า LED แบบ Full LED ที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมกับไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามขับขี่กลางวัน ส่วนท้ายรถได้รับการออกแบบให้เพรียวบาง พร้อมไฟท้าย LED แบบแยกส่วนให้ลุคที่ทันสมัยและดูมีระดับ เครื่องยนต์พลังที่ตอบสนองไวและประหยัดน้ำมัน ใต้แฟริงของ Yamaha GT 2025 ซ่อนเครื่องยนต์ขนาด 155 cc แบบ Blue Core ที่มาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ให้กำลังสูงสุดประมาณ 15 แรงม้าระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมแม้ใช้งานต่อเนื่องยาวนาน เหมาะสำหรับทั้งขับในเมืองและวิ่งระยะไกล ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดเด่น ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตร ระบบช่วงล่างและการขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง Yamaha GT ได้รับการติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังแบบ unit swing ที่ปรับจูนมาให้เหมาะกับถนนในเมืองไทยโดยเฉพาะ ล้อแม็กขนาด 14 นิ้วพร้อมยางแบบ tubeless ช่วยให้การขับขี่มั่นคงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและหลังแบบดรัมเบรก หรือในรุ่นท็อปอาจมาพร้อม ABS Anti-Lock Braking System เพิ่มความปลอดภัยอีกขั้น ฟีเจอร์และเทคโนโลยีครบครันทันสมัย ความพิเศษของ Yamaha GT 2025 อยู่ที่ฟีเจอร์ที่อัดแน่นเช่นหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและโหมด VVA มีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์มือถือ Smart Key System หรือกุญแจอัจฉริยะที่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน พร้อมช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบาย ความสะดวกและการใช้งานในชีวิตประจำวัน หนึ่งในจุดแข็งของ GT 2025 คือความสะดวกในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเบาะที่นั่งที่ไม่สูงเกินไป เหมาะกับผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัย รวมถึงน้ำหนักตัวรถที่เบาและพวงมาลัยที่ควบคุมง่าย ทำให้เหมาะมากสำหรับการจราจรในเมืองหรือการขับขี่แบบทุกวัน ตัวรถยังมีระบบ Idling Stop ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่งนาน ช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ราคาและรุ่นย่อยคุ้มค่าเกินราคา สำหรับตลาดประเทศไทย Yamaha GT 2025 คาดว่าจะเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 72,000 ถึง 79,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและฟีเจอร์ที่ติดตั้ง โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นมาตรฐาน และรุ่นพิเศษที่มาพร้อมสีพิเศษ หรือระบบเบรก ABS รุ่นนี้จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์ใช้งานจริง พร้อมฟีเจอร์แบบครบครัน สรุป Yamaha GT 2025 เหมาะกับใคร หากคุณกำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ให้ความสมดุลระหว่างดีไซน์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์และฟีเจอร์ที่ล้ำเทคโนโลยี Yamaha GT 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามไม่ว่าคุณจะใช้เดินทางในเมืองไปทำงานหรือขี่เที่ยวในวันหยุดรถรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน อย่าลืมกดติดตามช่อง SaimRidar The เพื่อไม่พลาดรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆและข่าวสารวงการ2ล้อก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า